โรงทานยำบักม่วงครับ ผู้ใดรอคิวนี่โอ้ยอดน้ำลายสอบ่ได้เด้อครับนั่นเห็นบ่คุณแม่เพิ่นก็เอาไปแล้วนะ <laughs> หนึ่งถ้วย <laughs> โอ้ยเปรี้ยวปากนะครับ แม่นครับเอ้ยน้ำลายแตกปับๆอยู่
ผัดหมดแล้วก็ยำมะม่วงตัวบัดนี้
นะครับนานเห็นบ่นะครับเนาะอ่าน
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อย่างแซ่บเลยครับ โรงทานยำบักม่วงนะ อืม หลายคนนะคุณเพิ่นกำลังเฮ็ด อืมผสมจน นะ เกลี้ยงแล้วเกลี้ยงอีกนะครับเบิ่ง
เอาผัดสามถังหมดแล้ว
พี่น้อง คันบ่เชื่อเดี๋ยวบ่าวกวนสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้บ่าวกวนก็สิกินให้เบิ่งนะพี่น้อง ยำมะม่วงครับโรงทานยำมะม่วงนะ อืม แซ่บ เขาแซ่บอีหลีพี่น้องอืม แซ่บแม่แซ่บ
เอาเด้อยำมะม่วงเด้อ
อืม
แกง่วง
อืม
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย จ้าจ้า จ้า
แซ่บแม่แม่ยืนมือซื่อบ่เบิ่งอืม อืม
น้ำลายแตกเอาไม่เห็น
บ่สมหลายแม่กำลังแซ่บ
อันว่าอีไปใส่บาตร เอาผัด หมดแล้วสองสามถังหม้อสามหม้อตอนนี้ก็เต็มถัง เอาผัดหมดแล้วมาเก็บยำมะม่วง เอาไปใส่ไหม
อืมถือว่าแซ่บนะครับ
แยกกันไปใส่
น้ำ
นั่นเอาไป
น้ำก็ยังเหลือ
เอาไว้ใส่
น้ำจิ้มก็แซ่บนะเบิ่งได้ที่สดน้ำให้เบิ่ง
เลขสององค์สามองค์
อืม อืม พวกปั่นกินก๋วยเตี๋ยวไป แซ่บพี่น้อง